ครับสวัสดีตอนเช้ากับเป็ดน้อยหากินนะครับผมณทุ่งนานะครับผม ก็มา อัปเดตแปลงนาข้าวครับที่ผมได้ตัดนะครับผม นี่เพียงชั่วข้ามคืนนี้นะครับผมนี่ ยาว <laughs> ยาวเท่าไอ้ฝั่งนู้นที่ผมยังไม่ได้ตัดนะครับผม ทางนี้ก็ตัดแล้วครับ ทางนี้ตัดแล้ว ตอนนู้นก็เพิ่งตัดเมื่อวานตอนเย็นนะครับผมเนาะ ส่วนในทางนู้นก็เริ่มงอกขึ้นมาแล้วครับเหลือข้างหน้านิดหน่อยครับผมมันไม่มีน้ำ เลยดูดน้ำจากฝั่งนู้น มาฝั่งนี้ทั้งที่น้ำมันเข้าจากฝั่งนี้ ไหลไปนู้น <laughs> แต่ทางนี้ไม่มีน้ำทั้งที่ว่า อุดน้ำไว้ตั้งนานแล้วนะครับผม แต่น้ำไม่มี เลยได้ตัดไอ้ฝั่งนี้ก่อน ฝ่ายทางนี้ถ้าตัดก็ได้นะฝั่งทางนู้นแต่ว่าน้ำมันสูงมันเยอะ ถ้าผมตัดข้าวมันก็ยิ่งดูด ดีดตัวยาวมันทำให้ข้าวมันล้มได้ในอนาคตนะครับผม ก็เลยใช้วิธีการที่ว่าดูดน้ำตรงนี้ออกมาทางนี้ก่อน ให้น้ำตรงนู้นมันตื้นๆก่อนเดี๋ยวค่อยตัดนะครับผม ครับก็จะประมาณนี้นะครับผมที่ทุ่งนา ครับ ข้าวเดือนกว่านะครับผมเดือน กี่วัน เดือนครึ่งแล้วล่ะครับผมเดือนครึ่งแล้วครับ เห็นแต่แค่นี้นะครับนี่ ลงไปนี่ เท่าเอวแล้วนะครับผม เนี่ยตรงนี้เท่าเอวแล้วนะครับนี่ ตอนที่ยังไม่ตัดข้าวเท่าหน้าอกแล้วนี่ <laughs> แต่มันดีดตัวเร็วมากเลยครับผมนี่ โอ้ ก็จะอุดมสมบูรณ์นะครับผม วันนี้ฝนจะมาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่รู้ทางนี้น้ำมันซึมไปทางไหนบ้าง การทำนาหวานก็จะประมาณนี้แหละครับผมมันก็ต้องหาวิธีทุกขั้นตอนแหละครับผม <laughs> ทุกอย่างเนี่ยแค่นี้จะเป็นหญ้าหมดเลยนะผมตัดออกนี่ ก็ขึ้นเร็วแล้วนี่ คือต้นข้าวถ้ามันมีน้ำเข้ามานะครับมันมีน้ำเราตัดแล้วมันมีน้ำเนาะ มันจะดีดตัวไวตามน้ำครับก็จะพ้นพวกวัชพืชพวกหญ้าพวกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็พอได้บ้างครับไม่มากก็น้อยแหละครับ <laughs> แต่ก็ยังได้นะครับผม ขอเหลือฝั่งข้างหน้าตรงนี้ที่ยังไม่ได้ตัดนะครับ โซนนี้มุมนี้ตัดแล้วเหลือจากนี้ไปข้างหน้านู้นยังไม่ตัดเนาะ ไอ้หญ้าดอกขาวๆเยอะแยะเลย นะครับ นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้เลยครับผมนี่นะที่ผมตัดตอนขาวๆตรงนั้น ก็เรือโซนตรงนี้มา นี่เลยครับยาวไปนู่นไปข้างหน้าเลย นะไอ้หญ้าดอกขาวๆนั่นน่ะต้องได้ตัดนะครับ นี่เจอมาล้มแน่นอนข้าวล้มแน่นอนนะครับผมนี่ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้หญ้าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่ละพื้นที่เรียกไม่เหมือนกันนะครับ ครับ เนี่ยเต็มเลย ก็จะได้ดู น้ำบอกให้มันเหลือน้อยหน่อยนะครับผม ให้มันเหลือน้อยที่สุดอ่ะ จะได้ตัดต้นข้าวก็จะได้แตกกอดีสวยงามนะครับผมนี่ ครับก็จะประมาณนี้นะครับผม นะ ตัดเสร็จที่มันหนาๆผมก็โกยมาไว้ข้างนี่เลยครับผม <laughs> ให้คนที่เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเขาก็ มาเอาให้ควายเขากินนะครับผม ให้เขามาตัดเอาเขาก็ไม่มาตัดสักทีผมก็เลยตัดซะ มันรอไม่ได้นะมาว่าเนี่ยอย่างเงี้ยข้าวล้มแน่นอนนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ เนี่ย ข้าวล้มแน่นอนเนี่ยเห็นไหมดอกสี น้ำตาลน้ำตาลเนี่ยขาวๆนี่นะครับผม มันก็เลยจำเป็นต้องตัดนะครับนี่ ครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับผมช่วงฤดูการทำนาก็จะมีเขียวๆสบายหูสบายตาสักหน่อยเนาะ <laughs> โอเคนะครับผมขอบคุณนะครับผมที่เสียสละเวลารับชมนะครับสวัสดีครับ